สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ น้องสาชาแล้วก็พี่เรนนี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ค่ะ เราสองคนก็มีการประเมินตนเองมาฝากให้กับพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ว่าเราจะสามารถประเมินตัวเองอย่างไร ว่าเรามีภาวะสุขภาพจิตเป็นอย่างไรนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นวันนี้นะคะที่เราจะมาแนะนำทุกท่านก็คือแอปพลิเคชันประเมินสุขภาพจิตด้วยตัวเองนะคะ เขาเรียกว่าแอปพลิเคชัน Mental Health Check-in นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ค่ะ ข้อดีก็คือ 1 เราได้ประเมินภาวะสุขภาพจิตของเราว่าเรามีภาวะสุขภาพจิตเป็นอย่างไร และหลังจากที่เราประเมินแล้วก็จะขึ้นผลให้เราทราบทันทีว่าเรามีผลการประเมินอยู่ในระดับไหน และที่สำคัญก็ยังมีข้อแนะนำในการปฏิบัติตัวว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรหากเรามีผลการประเมินอยู่ในระดับนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ได้คำแนะนำในการปฏิบัติตัวด้วยตัวเองด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ใน
ซึ่ง ค่ะ แล้วก็ในแบบประเมินมีแบบประเมินอะไรบ้างคะ
แบบประเมินนี้ก็จะสามารถประเมินตัวเราเองได้ 4 ส่วนด้วยกันนะคะ 1 ก็คือเราจะประเมินว่าเรามีภาวะเหนื่อยล้าหมดไฟไหม แล้วก็ส่วนที่2ก็จะประเมินพลังใจของเราว่าเรามีพลังใจอยู่ในระดับไหนนะคะ
ใช่ก็คือเวลาพลังใจเราจะวัดได้ยังไง ก็คือเหมือนเวลาเรามีอุปสรรคในชีวิตอะไรที่ผ่านเข้ามาที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคเราสามารถผ่านมันไปได้หรือไม่นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เราจะสามารถรับรู้ได้ด้วยการประเมินตัวเองในแบบประเมินออนไลน์นี้นะคะ และส่วนที่3ก็จะเป็นการประเมินความเครียดของตัวเอง ว่าเรามีความเครียดอยู่ในระดับไหน
อืม
ซึ่งบางทีเราไม่รู้ว่าเรามีความเครียดอยู่ในระดับไหน เราบางทีเรานอนไม่หลับแต่เราไม่รู้ว่าเราเครียดหรือไม่
ใช่ถูกต้อง
แบบประเมินนี้ก็สามารถทำให้เรารับรู้ตัวเองได้นะคะ แล้วก็ส่วนที่4ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นแบบประเมินซึมเศร้า แล้วก็ฆ่าตัวตายนะคะ ว่าเรามีความเสี่ยงในภาวะซึมเศร้าไหมหรือว่าฆ่าตัวตายไหมนะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะนำทุกท่านนะคะเข้าสู่ วิธีการใช้แอปพลิเคชัน Mental Health Check-in สามารถเช็คสุขภาพจิตได้ด้วยตัวเองนะคะ
อ๋อ
ค่ะตามวิดีโอวันนี้ที่เราจะนำเสนอให้ทุกท่านนะคะก็สามารถที่จะ
รับชมได้เนาะอ๋อ
ทำใช่แล้วก็ปฏิบัติตามไปได้เลยนะคะในการเลือกคลิกเมนูอะไรต่างๆนะคะในการที่จะประเมินสุขภาพใจตัวเองนะคะ
อืม งั้นเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะ
Mental Health Check-in คืออะไร Mental Health Check-in เป็นแอปที่ใช้ประเมินสุขภาพจิตเบื้องต้นด้วยตัวเองค่ะ ซึ่งจะทำให้ทุกคนได้ทราบว่า ตอนนี้เรามีความเครียด หมดไฟ เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตาย หรือซึมเศร้าหรือเปล่า และยังทำให้ทีมสุขภาพจิตสามารถเข้าไปดูแลและช่วยเหลือท่านได้ทันท่วงทีอีกด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าจะเข้าไปประเมินได้อย่างไร เริ่มแรกก็ต้องสแกน QR Code ของ Mental Health Check-in ก่อนค่ะ อันนี้เป็นหน้าตาของ Mental Health Check-in นะคะ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ เราก็ไปที่เริ่มทำแบบประเมินค่ะ กดเข้าไป ให้เลื่อนขึ้นนะคะ หาคำว่า local quarantine โรงพยาบาลสนาม cohort ward หรือ hospital นะคะ แล้วก็กดไปที่ทำแบบประเมิน ค่ะ หลังจากนั้นก็กดคำว่ายอมรับนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าของการใส่ข้อมูลนะคะ รบกวนขอให้ทุกท่านค่ะใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราพบว่าท่านมีปัญหาที่เกิดขึ้นในจิตใจเรื่องใด เราจะได้เข้าไปช่วยเหลือได้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นดิฉันขออนุญาตใช้นามสมมุติว่า A นะคะ นามสกุลก็ A เหมือนกันนะคะ ใส่เพศนะคะ ใส่อายุค่ะว่าเราอายุสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ นะคะ ใส่อาชีพนะคะ ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ นะคะ เลือกจังหวัดค่ะ ใส่ไปเลยนะคะว่าท่านอยู่ที่จังหวัดไหน นะคะ ก็หาเอา นะคะ อยู่ที่ไหน สุราษฎร์ธานีนะคะ อยู่อำเภอ เลือกอำเภอนะคะ แล้วก็ไปเลือกตำบลค่ะ หลังจากนั้นก็มาใส่ข้อมูลควอรันทีนนะคะ ว่าเราถูกกักตัวอยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะ สถานที่กักตัวว่าเราอยู่ในสถานที่ไหนนะคะ แล้วก็เลขที่ห้องถ้ามีนะคะ สมมติว่าเราใส่เลขที่ห้อง แล้วก็การประเมินค่ะ ถ้าเป็นการประเมินครั้งแรกก็ใส่ครั้งที่1ครั้งที่2ก็ใส่เลข2นะคะ เดินทางมาจากประเทศไทยนะคะ ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ก็ระบุ ถ้าเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ก็ไม่ต้องระบุค่ะ แล้วต่อไปข้อ3ค่ะ ท่านเคยอยู่ในกลุ่มเหล่านี้หรือไม่นะคะ ถ้าเราไม่ได้เราอยู่กลุ่มไหนเราก็ใส่ไป นะคะ การประเมินคัดกรอง ภาวะสุขภาพนะคะ เคยทำไหม เคยใช้อะไรหรือเปล่า เราก็ใส่ไป หลังจากนั้นก็ ใส่ถัดไปนะคะ เขาก็จะสรุปข้อมูลให้เรา ทีนี้ก็จะเข้าสู่การประเมินแล้วล่ะค่ะ คำถามส่วนที่1เป็นเรื่องของการประเมินพลังใจนะคะ ก็จะมีคำถามทั้งหมด3ข้อด้วยกัน ท่านก็อ่านข้อคำถามแล้วนะคะ ก็ใส่คะแนนไปว่าเรารู้สึกยังไงนะคะ ใส่ไปได้หมดเลยนะคะ เอาตามความเป็นจริง หลังจากนั้นก็ถัดไปค่ะ คำถามส่วนที่2ก็จะเป็นเรื่องของการประเมินภาวะเหนื่อยล้านะคะ ก็ใส่เข้าไปว่าเรามีไหม นะคะ คำถามส่วนที่3จะเป็นเรื่องแบบประเมินความเครียดนะคะ มีทั้งหมด5ข้อด้วยกันนะคะ เราก็ตอบไปว่าเรามีบ้างไหมนะคะ ตอบตามความเป็นจริงค่ะ แล้วก็ถัดไปนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการประเมินคัดกรองภาวะซึมเศร้า2คำถามนะคะ เราก็ตอบไปนะคะ หลังจากนั้นก็ ถ้าใครมีภาวะซึมเศร้าเขาก็จะถามในอีก9คำถามค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีภาวะซึมเศร้าเขาก็ไม่ถามนะคะ เราก็ตอบตามความเป็นจริงไป นะคะ เสร็จแล้วก็ถัดไป หลังจากนั้นนะคะ โปรแกรมก็จะมีการประเมินว่าเราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะออกผลมาว่าตอนนี้เรามีภาวะเหนื่อยล้าหรือเปล่า มีความเครียดแค่ไหนนะคะ เราท่านสามารถที่จะกดเข้าไปดูคำแนะนำก็ได้ค่ะ ในกรณีที่ท่านมีความเครียดมากน้อยแค่ไหน มันก็จะมีวิธีการบอกถึงการจัดการการแก้ไขให้นะคะ ความซึมเศร้ามีบ้างน้อยแค่ไหนนะคะ มีแนวโน้มฆ่าตัวตายไหม นะคะ ผลประเมินพลังใจของเราเป็นอย่างไร ทั้งหมดนี้นะคะก็ จบแล้วค่ะ ถ้าประเมินเรียบร้อย
ไม่ยากและใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ ดังนั้นเมื่อท่านเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลสนามแล้ว ขอให้ท่านประเมิน Mental Health Check-in นี้ 2 ครั้งนะคะ ครั้งแรกในช่วง 1-3 วันแรกของการมาอยู่ และอีกครั้งตอนที่อีก 2 วันก่อนจะออกจากโรงพยาบาลสนามค่ะ และในระหว่างนี้ ถ้าท่านมีเรื่องที่ไม่สบายใจ สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ หรือโทรศัพท์ปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิตได้ ที่เบอร์โทรศัพท์ 1323 ตลอดเวลานะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรง ระหว่างพักอยู่ที่โรงพยาบาลสนามค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ รับชมวิดีโอแล้วสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะ
เราก็สามารถทำได้แล้วก็นอกจากที่เราจะทำการประเมินตัวเองแล้วเราสามารถไปบอกต่อให้กับคนรอบข้างเราได้ประเมินสุขภาพใจของตัวเขาด้วยนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้อารมณ์ของตัวเองแล้วก็เพื่อนของเราก็จะได้รู้อารมณ์ของเขาด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นแอปพลิเคชันดีๆนะคะ จากกรมสุขภาพจิตนะคะ ที่ผลิตมาให้ทั้งบุคลากรนะคะ แล้วก็ผู้ที่กักตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามนะคะแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะ
ประเมินได้หมดเลยเนาะ
ใช่ก็คือสามารถที่จะประเมินเช็คสุขภาพใจตัวเองได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะเรารับรู้แล้วว่าผลการประเมินเราอยู่ในระดับไหนอย่าลืมคำแนะนำในการปฏิบัติตัวด้วยนะคะเราสามารถทำตามคำแนะนำในการปฏิบัติตัวได้เลยนะคะเพื่อสุขภาพจิตที่ดีของเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถือว่ามีประโยชน์และเข้าถึงง่ายมากๆเลยนะคะ กับสถานการณ์ณปัจจุบันนะคะ ที่มีการระบาดแล้วก็อาจจะความเครียดที่มันเกิดขึ้นนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะได้เข้าไปในแอปพลิเคชัน แล้วก็เช็คสุขภาพใจด้วยตัวเองนะคะ และสามารถที่จะ ปฏิบัติตามคำแนะนำที่ปรากฏขึ้นหลังจากการประเมินนะคะ
ใช่แล้วค่ะนอกจากประเมินตัวเองแล้วถ้าเกิดว่าเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังเครียดเราอยากจะพูดคุยกับใครสักคนสามารถโทรหา1323สายด่วนสุขภาพจิตโทรฟรี24ชั่วโมงได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าใครที่อยากมีเพื่อนคุยเพื่อนแชทนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ Official ของศูนย์สุขภาพจิตที่ 12 มาได้นะคะ
โดยการพิมพ์ @ แล้วก็ MHC 12 นะคะเดี๋ยวจะขึ้น
ค่ะ
ข้างล่างนี้นะคะให้แบบพิมพ์ได้ง่ายๆแล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ในที่นี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะของศูนย์สุขภาพจิตเองนะคะ คอยรับคำปรึกษาในทุกๆเรื่องนะคะ
ใช่แล้วค่ะและถ้าเกิดว่าใครไม่มีไลน์ถ้าเกิดว่าเผื่อว่าไลน์มีปัญหาสามารถไป search ใน Facebook ก็ได้นะคะเราก็ยังมีเพจ Facebook ศูนย์สุขภาพจิตที่ 12 ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ในนั้นก็สามารถ inbox เข้ามาถามคำถาม แล้วก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ตอบคำถามไปให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ